การปล่อยปูมีความเชื่อที่ว่าให้คุณด้านสุขภาพและการงาน แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าการปล่อยปูเนี่ยได้อะไรบ้าง นอกจากบุญ การเสริมดวงหรือเพื่อโชคลาภไม่ใช่เพียงแค่นั้นหรอกนะคะ เพราะอย่างนั้นพวกเราชาวศิลปากรเนี่ยจะไปหาคำตอบกันในกิจกรรม Back to Home at บ้านแหลมเพชรบุร
นี่นะคะ สีมา
ชิกของเรากำลังทำอะไรกันอยู่นะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใช่แล้วค่ะ นี่คือวิธีการทำงานของเรานะคะ ทั้งวางแผนช่วยหารือแล้วก็กำลังแบ่งหน้าที่กันนั่นเอง พอพวกเรานะคะอยากที่จะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ที่กำลังถูกคุกคามจนเหลือจำนวนน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆลองคิดดูนะคะ ว่าถ้าเรารักษาระบบนิเวศนี้ไว้ได้มันจะดีอย่างไร เมื่อคิดแบบนี้แล้ว มันก็คงเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนนั่นเอง ที่จะต้องช่วยปกป้องสิ่งแวดล้อมที่เรารัก มีคำกล่าวจากแกรี่ สไนเดอร์ไว้นะคะว่าธรรมชาติไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่มันคือบ้านต่างหาก ในที่สุดเราก็มาถึงที่หมายกันแล้วนะคะเพื่อนๆ สถานที่ที่เราอยากจะฟื้นฟูที่แรกนั่นก็คือป่าชายเลน เพราะว่าป่าชายเลนเนี่ยช่วยรักษาสมดุลของสารอาหารและความอุดมสมบูรณ์ของน้ำชายฝั่ง ซึ่งส่งผลต่อทรัพยากรประมง อีกทั้งเนี่ยป่าชายเลนยังช่วยป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เรามาสถานีปลูกป่าณแหลมผักเบี้ย จังหวัดเพชรบุรีนั่นเองค่ะเพื่อนๆ กองทัพต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมล่ะคะ เพราะงั้นก่อนจะเข้าสู่กิจกรรมที่2ขออนุญาตเติมพลังให้ชื่นใจก่อนนะคะเพื่อนๆ การปล่อยปูเนี่ยไม่ใช่แค่ได้บุญ โชคลาภหรือความสุขหรอกนะคะ แต่การปล่อยปูคือการได้ปล่อยอีกหนึ่งชีวิตกลับคืนสู่ธรรมชาติ ปูกินสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิด แม้แต่สิ่งมีชีวิตที่ตายแล้ว เช่นนั้นปูจึงมีส่วนร่วมสำคัญที่จะช่วยรักษาระบบนิเวศให้สมบูรณ์อยู่เสมอนั่นเอง เราอยู่กันที่ธนาคารปูม้า และแพปลาชุมชนแหลมผักเบี้ย อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีกันแล้วนะคะเพื่อน ปูเองเนี่ยก็มีหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายชนิด แต่ละสายพันธุ์เนี่ยแต่ละชนิดเนี่ยก็ไม่เหมาะกับแหล่งน้ำทุกแหล่ง หากอยากปล่อยปูให้ถูกต้อง ต้องปล่อยให้ถูกแหล่งนะคะเพื่อนๆ นี่แหละผลลัพธ์จากความตั้งใจของเราที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียว เพียงแค่พวกเราช่วยกันคนละไม้คนละมือ ก็ทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นได้แล้วนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ เริ่มหดหายด้วยฝีมือมนุษย์ จึงเกิดผลกระทบต่างๆ ที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบัน แต่พวกเราชาวศิลปากรขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเหลือสิ่งแวดล้อม ด้วยน้ำมือของเราเอง และเราต้องการถ่ายทอดเจตนารมณ์นี้ให้ทุกคนได้ทราบ ขอบคุณค่ะ